สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับวันนี้พี่ข้าวหอมน้องผักกาดไม่ได้มาด้วยนะครับผมมาคนเดียวผมก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ก่อนจะไปรีวิวนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamily เพื่อที่จะให้เราได้ทำคลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆมานำเสนอเพื่อนๆนะครับวันนี้พอดีผมไปซื้ออันนี้มาใหม่ครับนี่ แทนแทนแทน micro SD card ยี่ห้อ SanDisk นะครับขนาดความจุ 256 จิกะไบต์นะครับ นี่ยี่ห้อนี้นะมาตรฐานสุดๆแล้วนะครับของ SD card หรือว่า micro SD card micro SD card ก็เป็น SD card นั่นแหละครับแต่ว่ามันมีขนาดเล็กนะครับเขาย่อส่วน เขาก็จะแถมอะแดปเตอร์นะครับตัวแปลงให้เป็น SD card ด้วยอันนี้ micro ก็คือเล็ก นะครับเล็กกว่า SD card จากอะแดปเตอร์ นะครับ สีดำ black ก็จะเป็นความเร็วนะครับ ความเร็ว speed นะครับเขาบอกว่า read 170 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ write นะครับ90 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับสเปคความเร็วนะครับ ขนาดความจุ 256 จิกะไบต์นะครับผมจะเอามาใส่กับกล้องนะครับ กล้อง Gropro นะครับ Hero 10 นะครับ Black นะครับกล้อง Gropro Black Hero 10 นะครับพอดีซื้อมาใหม่ซื้อมาวันนี้เหมือนกันได้วันนี้นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดกล่องเลยนะครับพอดีจะรีวิวการ์ดก่อนนะครับการ์ดที่จะใช้ก็คือนี่แหละครับ SanDisk นะครับ Micro SD card ขนาดความจุ 256 จิกะไบต์ที่ read 170 เมกะไบต์นะครับ write 90 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเราจะมาดูกันว่านะครับ มันจะ test speed ได้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นมาแกะก่อนนะครับ ด้วยตัวน้อย มันมีที่แกะไหมเนี่ย การ์ดนี้ก็เป็นการ์ดระดับความเร็วสูงครับ 4K จะใส่มันมีรูปโดรนด้วยแสดงว่าเอาใส่กับซิมใส่กับ memory ของโดรนพวกโดรน ถ้าผมมีตังผมว่าจะซื้อโดรนใหม่สักตัวหนึ่งครับ เอามาถ่ายภาพมุมสูงครับ เดี๋ยวจะดูอ๋อเขาบอกว่าตัดตรงนี้ครับมันมีเส้นบอกตรงนี้ เส้นปะบอกครับ มันใช่ไหมเนี่ย ใช่จริงๆด้วย นะครับ ได้ออกมาแล้วครับ แทนแทน แต่ว่ามันได้ออกมาอยู่แต่ว่ามันก็มีข้างในต่ออีกครับ ข้างในต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ต้องแกะข้างในออกอีก นะครับ แทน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  แทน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  อ๋อมันเป็นแค่ พลาสติกบางๆครับไม่ต้องรุนแรงครับอย่ารุนแรงอย่ารุนแรงครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ นะครับไม่ต้องรุนแรงครับ นี่ก็คือตัวการ์ดครับตัวการ์ด นะครับ ครับตัวการ์ด นะ เอาไว้ก่อน นี่ก็คืออะแดปเตอร์ครับแปลงจากการ์ด นะครับ เพราะว่า พวก card reader มัน นะครับส่วนมากเขาจะทำเป็น SD card นะครับ ช่องเสียบ SD card นั่นแหละนะครับเขาไม่ค่อยมีช่องเสียบ micro SD นะครับไม่มี micro SD card นะครับ เขาก็เลยทำตัวแปลงมานี่นะครับตัวแปลง ก็คือนะครับด้านนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ นะครับ เอา micro SD เสียบใส่ตรงนี้ครับนี่แล้วก็ไปเสียบใส่ เครื่องอ่านการ์ดหรือว่า card reader นั่นเองครับเดี๋ยวเสียบก่อนครับ เอ้ยแล้วมันเสียบยังไงเนาะฟันมันตรงไหนเนาะ ต้องดูมันน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาไม่บอกว่า แต่ผมคาดว่ามันน่าจะหันอย่างนี้ตัวหนังสือออกมาตัวนี้ก็ต้องตัวหนังสือออกมาอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปแล้วครับนี่ เป็นอย่างนี้ครับเสียบเข้าไปแล้ว ด้าน หลังก็เป็นนี่นะครับ เป็นตัว อ่านนั่นแหละครับ ตัวทองแดงตัว เพื่อที่จะอ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสเอาไปเสียบเข้ากับนะครับ การ์ดนะครับ ตัว card reader นะครับตัว card reader เอาไว้ นี่นะครับ เจอ มาแล้ว คราวนี้น่าจะได้นะเพราะว่าเดี๋ยวลองวางดูสิอ้าว test ครับจะ test ความเร็วในการ Copy ไฟล์มาลงนะครับ เดี๋ยวผมเอาอะไร backup เมื่อกี้เนี่ย หนังไปแล้วครับ กันนะครับคังคู่ใบอะไรของเราโหลดมายังไม่ได้ดูเลยครับ test ตรึดวิ่งที่ความเร็ว 70 นะครับ 70 เมก ต่อวินาทีประมาณ 70 เมกที่พอร์ต USB 3 นะครับเชื่อมต่อกับพอร์ต USB 3 ก็เขาบอกว่า อันไหนล่ะกล่องมันอยู่ไหน นี่นะครับเขาบอกว่า read 170 เมกะไบต์ต่อวินาที write 90 เมกะไบต์ต่อวินาที อันนี้มัน test จริงได้ 70 นะครับ แต่ก็เนื่องจากว่าเป็นพอร์ต USB 3 นะครับ USB 3 อาจจะได้เท่านี้ ซึ่งผมซื้อการ์ด ที่เป็นพอร์ต USB 3.1 มาเลยนะครับ พอร์ต USB 3.1 Gen 2 ครับ ซื้อมายังไม่ถึงครับจากประเทศจีนผมจะมาเปลี่ยนแทนตัวนี้เพื่อให้ความเร็วมันเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบความเร็วนะครับของ Micro SD ยี่ห้อ Sandisk นะครับ Sandisk ความจุ 256 จิกะไบต์นะครับ ก็ซื้อมาจาก Shopee ในราคาประมาณ รวมค่าส่งนี่ 1,500 กว่าบาท เพื่อที่จะมาใส่กับกล้อง Gropro Black Hero 10 นะครับ แต่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ Gropro Black Hero 10 นะครับ ก็ของมาวันเดียวกันนี้มาพร้อมกับขา อะไรล่ะ ขาตั้งขาจับที่เป็น power bank ด้วย อันนั้นก็ราคาประมาณรวมอุปกรณ์แล้วประมาณ 1,500 บาทนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับ พอดีมาทดสอบให้ดูก่อน การ์ดนะครับ การ์ด Micro US ไอ Micro SD card นะครับนี่ นะ ก็เห็น test speed กันจริงๆแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเอาไปลองถ่ายวิดีโอดูว่ามันจะ ได้นานเท่าไหร่ 256 กิกเขาบอกว่าถ่ายได้อยู่ประมาณ 1 วันว่าอย่างนั้น ผมไม่แน่ใจว่าถ่าย 4K มันจะได้ถึง 1 วันไหมนะครับ ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ มานำเสนอนะครับ วันนี้ก็ ในละกล่อง <laughs> ก็นำเสนอนะครับ Micro SD card นะครับ เอาไว้ใส่กับกล้องนะครับ กล้องวิดีโอหรือว่าโดรนก็ได้นะครับนี่ 1,000 ประมาณ 1,500 บาทนะครับ 256 กิกก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ